วันนี้เป็นวันที่จะ
พวกเก้าอี้
นำ
การไม่แม่เตรียมตัว
อัฐิแม่เจริญน้อยศรีเข้า
อ่านั่งหาละ อีมีนะห้วย คือให้บอกหลายเสียเสีย คือว่าไปเสร็จแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตถิอนิจจวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อัตถิอนิจจวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเล ตาเทวหังมาริสามินาทิเมตสังสโย ว่าได้